มีอะไรมา
นี่คุณยังมีอารมณ์มานั่งกินข้าวอยู่อีกเหรอ
ที่รักมาหาพี่ถึงที่นี่มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
มาทำอะไรงั้นเหรอ คุณช่วยอธิบายมาให้ฉันหน่อยสิว่าเงินในบัตรเนี่ยมันหายไปไหนหมดรีบอธิบายมาสิ
เหมยเดี๋ยวเราไปคุยกันตรงนั้นก่อนนะ
นี่คุณกลัวจะเสียหน้างั้นเหรอ ฉันต่างหากที่เป็นฝ่ายขายหน้า วันนี้ฉันพาน้องชายฉันไปซื้อนาฬิกาที่เซ็นทรัลมา มีแฟนน้องชายฉัน พ่อแม่และญาติพี่น้องอีกตั้งหลายคนที่ไปด้วยกัน แต่บัตรที่คุณให้ไว้กับฉันกับรูดไม่ผ่าน เพราะวงเงินในบัตรไม่พอ หรือว่าคุณแอบเปลี่ยนบัญชีใหม่โดยที่ไม่บอกฉันกันแน่
เปล่านะ ผมไม่เคยคิดจะเปลี่ยนเลย คุณจะใช้เงินคุณก็บอกผมก่อนสิ
ฉันก็แค่ซื้อนาฬิกาเรือนละสามหมื่น มันจำเป็นต้องบอกคุณด้วยเหรอ
คุณดูฐานะผมตอนนี้สิ ต่อให้คุณซื้อของแพง คุณก็ต้องรอเงินจากผมก่อน หาเงินมันต้องใช้เวลานะ
หายืมเงิน เหมือนที่แม่ฉันพูดไว้ไม่มีผิด ผู้ชายที่เขาให้เงินเราใช้ แล้วมาเสียดายแปลว่าเขาไม่ได้รักเราจริง
เหมย คุณพูดแบบนี้ได้ไง ผมทนไม่ไหวแล้วนะ ตอนที่น้องคุณบอกจะซื้อบ้าน ผมก็ช่วยจ่ายไปห้าแสน ต่อมาน้องคุณบอกอยากได้รถ ผมก็ซื้อรถให้ ที่ผ่านมา ไม่ว่าน้องคุณหรือคุณอยากได้อะไรผมก็ซื้อให้ทุกอย่าง คุณยังจะมาว่าผมไม่รักคุณอีกเหรอ
นัดเขาเป็นน้องชายคนเดียวของฉัน ฉันซื้อของให้เขาแค่นี้ แล้วมันผิดตรงไหน
คุณน่ะไม่ผิดหรอก แต่คุณคิดว่าผมยังดีกับน้องชายคุณไม่พอคุณดูน้องชายคุณสิ วันๆทำหาอะไรบ้าง ของที่น้องคุณใช้ของที่น้องคุณมี ก็ผมทั้งนั้นที่ซื้อให้
นั่นเป็นหน้าที่ของพี่ไม่ใช่เหรอที่ต้องซื้อของให้ผมอ่ะ
ก็ใช่ไง คุณเป็นพี่เขยเขา มันก็เป็นหน้าที่ของพี่เขยที่ควรทำอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ควรทำงั้นเหรอ คุณคิดว่าผมเป็น เอ ที เอ็ม หรือไง คุณลองมองออกไปข้างนอก ดูสิว่ามันร้อนแค่ไหน ผมต้องทำงานตากแดดทุกวันต้องประหยัดกินประหยัดใช้ ผมไม่กล้าใช้เงินฟุ่มเฟือยแม้แต่บาทเดียว ผมต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก แล้วดูคุณสองคนสิ ใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย
คุณพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง เราสองคนยังไม่ได้แต่งงานกันเลยนะ คุณคิดว่าฉันกลัวคุณเหรอ มันก็เป็นหน้าที่ของคุณอยู่แล้ว เพราะคุณเป็นพี่เขยของเขา
พี่หลีผมขอพูดอะไรบ้างนะ นี่ขนาดพี่สาวผมยังไม่แต่งงานกับพี่นะ
ใช่ เราสองคนยังไม่ได้แต่งงานกันเลย คุณอย่าคิดนะว่าฉันจะกลัวคุณอะ
แกพูดได้ดี ถ้าแกไม่พูด พี่คงคิดไม่ได้ ตลอดเวลา ครอบครัวแก พี่ก็ช่วยเหลือตลอด นี่ขนาดเรายังไม่ได้แต่งงานกันเลยนะ ยังทำกันได้ขนาดนี้ ถ้าแต่งงานมันจะไม่ยิ่งไปกว่านี้เหรอ
พี่จะทำอะไร หน้าตาอย่างพี่อ่ะ คิดจะไปหาเมียใหม่ได้ง่ายๆเหรอ นี่เพิ่งคบกับพี่สาวผมได้ไม่นาน ก็อยากไปมีใหม่แล้วเหรอ
แกอยู่ที่นี่ แกไม่มีสิทธิ์มาพูด
พี่พี่ดูมันสิ ตั้งใจจะทำร้ายร่างกายผมเลยนะ
นี่คุณกล้าดียังไงมาทำกับน้องชายฉันแบบนี้ แถมยังจะมาด่าน้องชายฉันอีก เรื่องนี้ไม่จบง่ายๆแน่ นัดเป็นอะไรบ้าง เจ็บมากไหม
ไหม ผมขอบอกคุณไว้ตรงนี้เลยนะ เรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ ถ้าคุณรับได้ คุณก็รับ แต่ถ้ารับไม่ได้ เราก็เลิกกันซะ
นี่คุณกล้าบอกเลิกฉันเหรอ
เดี๋ยว
นี่คุณสำนึกผิดแล้วใช่ไหม ฉันก็บอกคุณไว้ตรงนี้เลยนะ เรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ ฉันไม่มีวันให้อภัยคุณง่ายๆหรอก
รถคันนี้พี่เป็นคนซื้อ แกไม่มีสิทธิ์มายุ่ง
นี่มึง
ใส่หัวไปซะ